นี่แก้มทำไมเมื่อกี้ผมโทรหาคุณถึงไม่รับสายผมฮะ
เออคือว่า โทรศัพท์ของฉันมันพังอะ พอดีฉันคุยกับพี่ชายอยู่แล้วอยู่ๆมันก็ดับไปเลยอะหลง
นี่มึงไม่ต้องพูดถึงมันเลยนะ มึงอย่าคิดนะว่าพี่ชายมึงรวยแล้วกูจะกลัวกูไม่สนเว้ย ทำไมกับข้าวถึงได้เย็นแบบนี้ล่ะฮะ นี่ถ้าวันวันหนึ่งกูไม่ตบมึงเนี่ย มึงคงไม่เป็นสุขเลยใช่ไหม กับข้าวเย็นไม่พอรสชาติหมาไม่ได้อีก
งั้น เดี๋ยวฉันไปทำมาให้ใหม่นะ โอ๊ย
ถ้าขืนว่ามึงยังเป็นแบบนี้อยู่นะ มึงรีบเก็บข้าวของแล้วออกจากบ้านหลังนี้ได้เลย
มึงทำอะไรอ่ะ
แก้ม เอ้า พี่เปา พี่มาได้ไงเนี่ย ทีหลังพี่มาก็ไม่ต้องซื้อกับข้าวมาก็ได้นะ ถึงผมจะไม่มีเงินอะ แต่กับข้าวพวกนี้ผมก็ซื้อเองได้นะ
อย่างมึงเนี่ยนะ จะมีปัญญา ดูสารรูปมึงก่อน จะมีปัญญาซื้อเหรอ แค่งานดีๆเนี่ย มึงยังไม่มีปัญญาไปหาทำเลย คนอย่างมึงเนี่ย ดีแต่เกาะเมียตัวเองกินไปวันๆกูถามจริงเถอะ มึงทำแบบนี้กับน้องสาวกูได้ไง
ก็ผม บอกให้น้องสาวของพี่ทำกับข้าวให้ผมกิน สงสัยมันจะใช้ตีนทำมั้ง รสชาติถึงได้ออกมาหมาไม่ได้แบบเนี้ย แต่ผมก็เข้าใจนะพี่ คนบ้านนอกอย่างมันก็งี้แหละ คงไม่เคยกินอาหารดีๆ เลยไม่รู้ว่าอาหารดีๆเขาทำกันยังไง ผู้หญิงอะไรวะ สวยก็ไม่สวย งานบ้านก็ไม่ได้เรื่องอีกทำอาหารก็ห่วยแตกชิบหาย สู้ผู้หญิงที่รอต่อคิวผมไม่ได้เลยสักนิด
คำก็บ้านนอก สองคำก็บ้านนอก บ้านนอกแล้วมันทำไมวะ มันเป็นหนักหัวส่วนไหนของมึง ไม่ใช่ผู้หญิงบ้านนอกคนนี้เหรอที่คอยดูแลมึงเป็นอย่างดี ไม่ใช่ผู้หญิงบ้านนอกคนนี้เหรอ ที่ขอให้ผู้ดีตีนแดงอย่างมึงเนี่ยโขกสับทุกวี่ทุกวัน
แล้วมึงมายุ่งอะไรด้วยวะ ส่วนมึงอะ มึงต้องมายืนอยู่ตรงนี้นะ มึงรีบไปทำกับข้าวให้กูใหม่ แล้วครั้งเนี้ยมึงทำให้มันอร่อยด้วยนะ ไม่อย่างนั้นมึงเจอดีแน่
ไม่ต้อง
รีบไปดิ
พี่บอกไม่ต้องไง ส่วนมึง มึงทำร้ายน้องสาวกูแบบนี้ได้ไง กูจะบอกอะไรให้มึงฟังนะ กูเนี่ย ไม่เคยคิดว่ามึงเป็นน้องเขยกูเลยสักครั้ง เพราะว่ากูรักน้องกู กูก็เลยคิดว่ามึงเนี่ย เป็นแค่น้องชายกูก็แค่นั้นเองแต่นี่อะไร มึงกลับมาทำร้าย คนที่เขารักมึงแล้วก็ซื่อสัตย์กับมึงแบบนี้ได้ไง
มึงอยากหาเรื่องกูใช่ไหม
เรื่องที่มึงว่าเนี่ยก็มีอยู่แล้วไง จะมีเพิ่มอีกสักหน่อยเนี่ย มันจะเป็นอะไรไป มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอ ตอนแรกเนี่ย กูกะว่าจะมาคุยกับมึงดีๆ แต่ตอนเนี้ย กูว่าคงไม่ต้องคุยดีๆแล้วแหละ งั้นเรามาคุยกันแบบคนบ้านนอกเขาคุยกันแล้วกัน
นี่มึง
มึงอย่าทำไม มึงคิดว่าคนอย่างกูเนี่ย จะยืนอยู่เฉยๆ ให้มึงตบตีแล้วชี้หน้าด่าเหมือนน้องสาวกูเหรอ กูถามจริงเถอะ ที่มึงบอกว่ามีผู้หญิงสวยๆคอยรอมึงอยู่เนี่ย เขาจะเลือกมึงเหรอ สันดานแมงดาอย่างมึงเนี่ยไม่รู้จักทำมาหากิน เขาไม่เอามึงมาเป็นผัวหรอก ก็มีแต่ผู้หญิงบ้านนอกอย่างน้องสาวกูเนี่ยแหละ มึงรู้ไหม ทำไมมันถึงยอมมึง เพราะว่ามันรักมึง มันถึงได้ทำเพื่อมึงทุกอย่าง มึงลองคิดดูนะเว้ย ถ้าเกิดว่าไม่มีน้องกูเนี่ย ชีวิตมึงจะเป็นยังไงมึงจะอยู่ยังไง อ๋อ แล้วกูขอเตือนความจำมึงไว้อย่างหนึ่งนะ บ้าน แล้วก็รถที่มึงใช้อยู่เนี่ย มันเป็นของคนบ้านนอกอย่างกู ผู้ดีอย่างมึงเนี่ยไม่มีหาอะไรเลย เพราะฉะนั้น ผู้ดีอย่างมึงเนี่ย ไม่เหมาะสมที่จะอยู่บ้านของคนบ้านนอกต่อไป มึงใส่หัวไปซะ ไป ไปสิ แก้ม แก้ม ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ย พ่อแม่แล้วก็พี่ ไม่เคยทำร้ายแก้มเลยนะ ทำไมแก้มถึงยอมให้ผู้ชายเร็วๆแบบนั้นมาทำร้ายแก้มล่ะ หรือว่าแก้มเนี่ย ไม่เห็นพี่คนนี้เป็นพี่ชายของแก้มอีกต่อไป
พี่เปา มันไม่ใช่แบบนั้นนะ น้องแค่ ไม่อยากให้พี่เป็นห่วง แล้วต้องมากังวลเรื่องของน้องอะ น้องขอโทษนะ
แก้ม ฟังพี่ให้ดีๆนะ แกมีค่ามากกว่านั้น คนบ้านนอกแล้วมันยังไงอะ คนบ้านนอกแล้วมันไม่ใช่คนเหรอ แกอย่าให้คำพูดของคนอื่นเนี่ย มันลดคุณค่าของตัวแกเองสิ เข้าใจไหม แล้วต่อไปเนี้ยถ้าแกเจอคนไม่ดีอ่ะ แกต้องรีบถอยออกมาเลยนะ อย่าไปเสียเวลาทนอยู่กับพวกมันอีก
ค่ะพี่
ไม่เป็นไรนะ